สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ตีก็จะพาพี่ๆเปิดประตูสู่ภาคเหนือกันแล้วนะคะ ดินแดนพ่อขุนผาเมืองนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้เราก็เข้าเขตภาคเหนือกันแล้วบนถนนหมายเลขสิบสองเนาะที่ผ่านป่าผ่านเขาตัดผ่านป่าและภูเขาแล้วค่ะกว่าจะถึง เขตหมู่บ้านชุมชนนะคะ ที่นี่ขึ้นกับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สะพานห้วยตองก็ขึ้นกับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ ก็เราก็ออกมาจากเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเราก็จะผ่าน ถนนหมายเลขสิบสองมานะคะ ทุกคนก็จะเจอวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ หรือบางจุดอาจจะได้ผลรับผลกระทบจากการเขาเรียกว่าไฟไหม้ป่าเนาะพี่ๆทุกท่านช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งที่ผ่านมาก็อาจจะมีไฟไหม้ป่านะเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะบางจุดก็จะเป็นแห้งแล้งอ่าได้รอยมีรอยไฟไหม้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวฝนตกลงมาก็เขียวขจีอุ่มสุ่มเหมือนเดิมเนาะแต่ละครั้งนะคะดูค่ะทุกคนถนนเมืองไทยที่ถัดผ่านภูเขาค่ะดูนะคะ การก่อสร้างไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ นะคะ ทุกคนเห็นไหมโอ้โหอลังการงานสร้างนะคะ ความเจริญของถนนเมืองไทยนี่เข้าถึงป่าถึงดงคักอีหลีนะคะ ดูค่ะความเจริญนะคะ ออกจากนี้ไปก็น่าจะมุ่งหน้านะคะ วันนี้ตีก็ว่าจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยเนาะผ่านอำเภอหล่มสักไปหล่มเกล้านะคะหล่มเกล้าออกไปสู่ด่านซ้ายจังหวัดเลยไปนาเหี้ยวนะคะ ไปด่านพรมแดนไทยลาวไปเรียกว่าด่านผ่อนปลนก็แล้วกันเป็นด่านประเพณีเนาะอ่าบ้านนาเหี้ยวบ้านเมืองแพร่ละค่ะทุกคนโทษทีนะคะ บ้านเมืองแพร่ออกจากเมืองแพร่ไปสู่นาคานาคาออกท่าลี่นะคะ ฝากติดตามรับชมคลิปจะมีคลิป ทุกช่วงในการเดินทางของแต่ละอ่ะก็เรียกว่าแต่ละหมู่บ้านก็แล้วกันนะคะ บอกได้เลยว่าวิวทิวทัศน์ ไม่ธรรมดานะคะ วิวทิวทัศน์ที่ตีได้อัปเดตการเดินทางแต่ละครั้งนี้แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ที่สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงไฮไลท์ถนนหมายเลขสิบสองเนาะ วันนี้จะไปจังหวัดเลยวันหน้านะคะ มีโอกาสจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปเที่ยวเขาค้อนะคะ ถ้าพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูทับเบิก วัดผาซ่อนแก้วนี่คือจุดไฮไลท์เลยนะคะ ถ้ามาเพชรบูรณ์ใครไม่แวะไปวัดผาซ่อนแก้วมาไม่ถึงเพชรบูรณ์หรือว่าขึ้น ชมธรรมชาติทะเลหมอกนะคะ อ่าเรียกว่าสวรรค์บนดินก็ว่าได้นะ อยู่ภูทับเบิก เพราะว่าขึ้นไปแล้วเราโชคดีเราอาจจะเห็นทะเลหมอกสวยๆงามๆนะคะ มองลงมาข้างล่างนะคะ เห็นความเจริญถนนหนทางนี่ลาดยางไปตลอดสายทางนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นไปพิชิตร้อยสิบเอ็ดโค้งภูทับเบิกนะคะ ท้าทายมากๆนะคะ ถ้าใครเอารถใหญ่มานะคะ ทุกคนประเภทรถเก๋งรถปิกอัพเราก็เช็คสภาพรถให้ดีนะคะ เพราะว่ามีความท้าทายรอเราอยู่เยอะมากเนาะแต่ละคนต้องมีเทคนิคในการขึ้นเขาลงเขานะคะ แล้วก็ต้องมีความชำนิชำนาญด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในการเดินทางของเราเนาะรถต้องเช็คสภาพให้พร้อมนะคะ ถ้าจะขึ้นไปพิชิตร้อยสิบเอ็ดโค้งภูทับเบิกนะคะ เป็นถนนที่ลาดชันมากๆนะคะ โคตรเลี้ยวไปโคตรเลี้ยวมาตีเคยไปแล้ว มอเตอร์ไซค์ตีเกือบขึ้นไม่อ่าขึ้นไม่ได้ เกือบขึ้นไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้ เกือบขึ้นไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ตีทั้งเก่าทั้งแก่นะคนก็เฒ่าก็เก่าแล้วนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ เนาะถ้าไปภูทับเบิกแล้วอย่าเลยนะคะ อย่าเลยไปเพื่อเรียกว่า อย่าลืมเหมือนอย่าเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนโอเคขออภัยค่ะ อย่าลืมเลยไปอ่าเขาเรียกว่าถนนสันมังกรนะคะ บอกได้เลยเป็นถนนที่มีวิวสวยมาก ซึ่งเดี๋ยวนี้เพื่อนกำลังมีการท่องเที่ยวไปทางนั้นนะ ถนนสันมังกรคือเรายัดลัดไปทางเพื่อนเรียกว่าลัดไปทางทะลุออกข้างหลังวัดป่าภูทับเบิกนะคะ เราจะเห็นความสวยความงามความเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคน แต่ที่จริงถ้าเราอยากได้วิวสวยๆงามๆนะคะ ตีแนะนำไป ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ช่วงเดือนสิบเอ็ด สิบสอง ช่วงนี้ค่ะ ทุกคนจะงามนะคะ จะสวยจะงามนะคะ และที่สำคัญนะคะแถวภูทับเบิกเพื่อนจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ แล้วก็เป็นพื้นที่การเกษตรอย่างเช่นปลูกกะหล่ำปีปลูกกาดขาวอ่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะอ่าเรามาที่วันนี้เรามาพูดถึงถนนจุดนี้นะคะ พอออกจากป่าจากเขามาแล้ว เราเจออะไรรู้ไหมคะพี่ๆสิท่านถนนที่เพื่อนปรับปรุงใหม่ ถนนเก่าแต่ปรับปรุงใหม่ เมื่อก่อนเป็นสองเลน เดี๋ยวนี้เพื่อนขยายออกมาเป็นสี่เลนนะคะ ทุกคนจุดนี้ แต่ก่อนเป็นถนนลาดยางสองเลนค่ะ เดี๋ยวนี้เพื่อนเริ่มปรับปรุงขยายขยายออกมา จนจะถึงอ่า ภูเขาแล้วนะคะ อันนี้คือเรามุ่งหน้าสู่ ภาคเหนือเลยก็ว่าได้เป็นทางไปพิษณุโลกค่ะทุกคนเนาะถ้าเราจะไปนะคะ แต่ก่อนจะถึงพิษณุโลกนะคะ ผ่านตรงที่ ใกล้จะถึงเพื่อนเรียกว่าวัดผาซ่อนแก้วอะค่ะทุกคนถนนจุดนั้นสวยมาก อันนี้คือถนนเพื่อนทำใหม่นะคะดูค่ะ ดูการเพื่อนบุกเบิกนะคะ เนินเขาภูเขาออกนะคะ ทุกคนดูค่ะ โอ้โห สุดจริงๆนะคะ เพื่อนจัดเต็มจัดหนักมากๆนะคะ การทำถนนอยู่ที่เมืองไทยไม่ธรรมดานะคะ มาตรฐานต้องมาเต็มความสวยความงามมาพร้อมนะคะ ความละเอียดนี่สุดยอดนะคะ ดูค่ะ ถนนนะคะ ลาดยางดำเงาวับเลยนะคะ อันนี้คือเพื่อนเพิ่งทำสร้างเสร็จก็แล้วกัน เมื่อประมาณสัก สามสี่ เดือนคือหลังอ่ะก่อนตอนที่ตีมารีวิวตรงนั้นเพื่อนยังอ่าเพื่อนกำลังแบบเพื่อนกำลัง บุกเบิก ภูเขาละค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวนี้เพื่อนทำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โหสุดยอดอลังการงานสร้างมากๆนะคะ จากสี่เลนจากสองเลนเป็นสี่เลนแล้วนะคะ มีจุดกลับรถให้ด้วยค่ะ มีจุดพักรถด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มเติมมาด้วยเสาฟืนเสาไฟ โอ้โหสุดยอดจริงๆถนนเมืองไทยนะคะ การก่อสร้างของเพื่อนมาพร้อมทุกอันทุกแนวทุกจังหวะจริงๆนะดูถนนค่ะเพิ่มมาด้วยเสาไฟแต่ก่อนยังไม่มีเสาไฟ เดี๋ยวนี้เพิ่มมาขยายเป็นสี่เลน แล้วก็เพิ่มเสาฟืนเสาไฟให้ส่องสว่างตลอดทางเลยนะคะ อันนี้คืออยู่ที่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ จะผ่านจุดนี้ไปจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ท่องท่องเที่ยวไปจังหวัดเลย ฝากติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ ก็ชมบรรยากาศกันไปด้วยนะคะชมความเจริญของถนนเมืองไทยไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆกันไปด้วยนะคะ จากการขับรถและสังเกตดูนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านว่าต้นอะไรนั่นน่ะ อยู่ที่นี่เพื่อนทำการเกษตรนะเพื่อนว่าฟาร์มอะไรเนี่ยตีอ่านไม่ออก <laughs> นั่นแหละค่ะสังเกตการทำพืชการเกษตรอยู่ที่นี่คล้ายๆเหมือนอยู่ที่บ้านตีเลยนะคะคล้ายๆเหมือนอยู่ที่เราบ้านตีเนาะเพิ่นปลูกข้าวโพดนะคะปลูกข้าวโพดปลูกยาปลูกบักอึหรือบักฟักทางทางทางนี้เพิ่นจะเรียกว่าฟักทองเนาะนั่นแหละค่ะอู้ดูค่ะปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันในเขตหมู่บ้านชนบทอยู่ที่ไทยนะคะถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลขสิบสองอยู่จ้ายังเป็นถนนหมายเลขสิบสองมีจุดพักรถมีอะไร และริมถนนนะคะเส้นทางที่ตัดผ่านก็จะมีปั๊มน้ำมันไว้บริการ น้ำมันบริการห้องน้ำฟรีหรือว่าจะแวะเซเว่นเซเว่นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะดูมาเห็นไหมคะนั่นคือจุดพักรถนะคะและเรามาพูดถึงการทำการเกษตรอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์จุดนี้ที่ตีขับรถผ่านนะคะเพิ่นปลูกเพิ่นเรียกว่าปลูกข้าวโพดนะคะทุกคนข้าวโพดนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดขาวรู้แต่ว่าเป็นข้าวโพดนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าปลูกยาค่ะทุกคนปลูกยายาสูบเนี่ยค่ะบ้านตีก็ ตีก็เคยปลูกนะคะพูดถึงว่ายาสูบเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านยาสูบตีก็เคยปลูกตีก็เคยเก็บแล้วก็เคยเป็นซอยสมัยแต่ก่อนเพิ่นใช้ม้าซอยนะคะทุกคนใช้มีดอิโต้ใหญ่ๆซอยเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆแล้วเอาไปตากใส่กระแตะเนาะ แล้วเอาไปตากใส่กระแตะนะคะทุกคนแล้วก็ปิ้นในแต่ละวันนะตอนเที่ยงนี้จะมาปิ้นยาใส่แดดแล้วประมาณสักยานี้ตากประมาณสักสองสามยาสองสามแดดหรือเปล่าถ้าตีจำไม่ผิดก็นานแล้วเนาะแต่สมัยเล็กๆนะคะหลายปีแล้วล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้จนเฒ่าแล้วนะคะทุกคน <laughs> จนเฒ่าจนแก่แล้วก็เลยลืมบ้างแล้วค่ะ ถ้าไม่สองสามวันก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดเนาะอุ้ยช่วงนั้นเดี๋ยวฝนตกนะคะ อ่าฝนตกมาเนี่ยก็รีบเก็บยานี่ตากคันวันวันหนึ่งนี่เป็นสิบสิบเตะนะซอยตื่นมาแต่ตั้งแต่ดึกนะคะประมาณตีสี่ตีห้ามาซอย พอพระอาทิตย์ขึ้นเราก็มาตากยาอย่างเงี้ยค่ะทุกคนยาก็จะมีหลายเกรดนะคะพูดถึงยาสูบเนาะก็จะมีหลายเกรดหลายยี่ห้อนะ ยาจะมียาอ่อนยาอ่าเพิ่น การปลูกยาสูบอะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะทุกคนต้องไปเก็บแหนงบิดแหนงออกอีกนะคะทุกคน แล้วค่ะก็แต่ละแต่ละอย่างเนาะต้องขึ้นกับความขยันด้วยนะแต่อยู่บ้านตีอะสมัยนั้นตีเนี่ยหาบน้ำนะคะทุกคนหาบเอาค่ะเอากระคุมาคุน้ำหนักประมาณเพิ่งเขียนว่าเลขสิบหกเนี่ยคุดำนะคะทุกคนหาบอุ้ยตักน้ำจอกยานะคะหยอดยานะคะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะอ่อยให้ยาขึ้นมาอู้ยานี่บอกได้เลย ตีนี่บอกว่าเลยหัวตีอะความสูงของยานะคะทุกคนนั่นแหละค่ะดูค่ะตอนนี้เราถึงอ่าเส้นทางมันก็จะบอกนะ หล่มสักเลี้ยวเลี้ยวขวานะคะทุกคนตอนนี้ตีก็จะไปสู่อำเภอหล่มสักเนาะนั่นแหละค่ะถ้าพูดถึงว่าการตักยงตักยานี่ต้องขยันจริงๆนะทำสวนยาถึงจะได้แต่ว่าราคานะคะอ่าส่วนใหญ่เพื่อนก็จะเอามาซื้อสดนะอยู่บ้านตีไม่ใช่ว่าซื้อสดเพื่อนจะบ่มให้ยาเป็นเรื่องๆงามๆแล้วก็จะมีโรงรับซื้อนะคะโรงรับซื้อยาอย่างนี้ค่ะเราห้อยเป็นพวงเป็นพวงสมัยก่อนอยู่บ้านนี้ไปรับจ้างห้อยยานะคะอันละสิบกีบอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ แล้วค่ะสิบกีบวันวันหนึ่งก็ได้ร้อยกีบอย่างเงี้ยกว่าจะห้อยได้พวงนึงไม่ใช่ธรรมดานะคะทุกคนเคยมาแล้วนะคะรับจ้างห้อยยานะคะแล้วก็เคยมาแล้วทำสวนยาเพื่อนำส่งเข้าโรงงานอ่าเขาเรียกว่าโรงงานซอยยาหรือเปล่าแต่สมัยนั้นมันก็รับซื้อเป็นแบบอ่าเป็นพวงนะคะทุกคนเป็นพวงเป็นห้อยอ่ะเขาจะมีอ่าแนวห้อยมาให้ด้วยนะคะห้อยเต็มแล้วก็บ่มไว้ให้มันเรื่องๆแล้วเราค่อยไปอ่า ขายอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นสมัยนั้นก็เป็นรถอ่ารถหกล้อนะคะทุกคนรถอิซูซุอะค่ะทุกคนรถอิซูซุเนาะเป็นรถโดยสารนะเพิ่งจะมาเก็บเอาในแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน แต่ละหลังคาเรือนแล้วก็เอาไปขายที่โรงบ่มต่ออย่างเงี้ยค่ะทุกคน นั่นเลยเนาะบรรยากาศตอนนี้น่าจะถึงตลาดตลาดนี้น่าจะเป็นตลาดขายส่งนะเพราะว่ามีแม่ค้าชาวขายที่เป็น เป็นถุงเป็นถุงใหญ่ๆถุงละสิบกิโลถุงละสิบสองกิโลมาส่งนะคะทุกคนโอเคนะคะมาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย